มาเกี่ยวอัดเมียสิอัดเมียอากินข้าวอ่าสดีสวัสดีเด้อย่าพี่น้อง FC บ่ว่าอยู่ไกลอยู่กลเนาะแข็งอยู่ใกล้มากินนํากันได้พ่อแม่พี่น้องิปิ้งปลาสดๆิปลาสดๆพ่อแม่พี่น้องโอ้ยอยากให้ FC มกินนําพ่อแม่พี่น้องคิดถึงกันเด้อไปจกกจะพับ่ได้จักโตอันนี้อจะมีันโตใหญ่ๆ ในปลาลอยก็โตติดไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งผ่อแม่พี่น้องคนหลายคนหลายเขาบ่อยติดเขาบ่อยถ่ายเขาหลายคนใส่ายจะเที่ยวก่อนอ่าใช่จะติ๊กหนึ่งครับตกเสภาขันมาก็ได้กลัวมีช่องติดกติ๊กคบอคนเล็กเสกคนใหญ่นกินแน่เลยนันที่พ่อวะเอาอีกแล้วเยต้องกินได้ครับพ่อโอเคมามามาพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้นั่ัอ้ักอันนั้นหมอมาให้แน่ยก,ก,อ,อ,กอันนั้นกูละมัน,อ,นกอ,อกีงง้ก็อ,อีังืมันน่้ันชนกระดาบกตาบกแกนี่ยป่ากัอืมใหม่ๆสดๆป่าแซ่บพ่อแม่เป็น้อง ดึกขนาดขนาดขนาดจะชอบหวานแจ็คจอยเลยปลาสดนี่ซีเมนสวัสดีสวัสดีพี่น้องมามากินข้าวเด้อคนใดปลาใบเว็ดเดินพี่น้องโตบักใหญ่สองตัวนี่ัวไวาแจ็คโตเลยมียได้เว็ดนี่เมียะไรตัวแม่พี่น้องโอ้ยหนาดังฟึ้นด้วยัวบอกว่าพี่ว่าพี่ว่าเสนาตไปบวชจะโตเมียบอกว่าโอ้ยไปนั่งยังอยู่คายบันบ่ไรมาหน่ปลานี่คนใดชอบโตซาโตเ้หรอ ตัวัดใหญ่ๆเลยต้เจายบุกคนปานอวิ๋นเป็นบดสองปาผังของมเองนเนาะเพราะว่าน้าคนอดินน้ำประกาชาย่การบเออถ่ายจะห้องนย่างนี่าอนุญาต่วกาศายก็ได้อยูมีากมันผิดกฎหมายนะพี่น้องการบอนุญาตเขาไปชายบ็ได้ผิดกฎหมายโ่ามนวยจกร่ายชากระชายก็ได้ได้ปางบุญันกันนะบางโว่เสียเล กิน <ừ. S 2> ตาตมันก็ละคอยนะน,นี่ใส่ได้ไมใส่เจยีย้่ะไม่ทอจริงๆไปเอเ,อเจเหลือมเพิ่งเจือเหลือเห็นยังกันลหเบอเว้นตามาาตามาให้กัน เพชรจตัแตงกันตําแตงพี่น้องสองหน่วยวัวเ,เพชรเพชรบอกคือลองกับเพชรจำสบายเลยเราคอมเมนต์กมาอยู่ไทยบอกบอกเขาบมกขอบใจเด้อพี่ปบอกพ่อแม่พี่นน้องที่ติตามให้กำลังใจมาตลอดพี่น้องไทยพี่น้องเนะ่าเน้ะ แ้กติดเช่นกับๆบเลยนกเข้าเพศโอล่าะามตําแตงไปเพศกินไม่ได้ลูกมาพิจิตใจเห็นกินโลดเรา่ากินปลานั่นสูงว่าให้กินกรลกแล้วนะ ติท่านในปลูกรึพี่เ้องมจะปติเบ็ดอยูปลานิ็ดสวนเนาะกระขกิสวนแล้วเป็ตัดหญ้าไีกัหลายหนติปลาตัวเมีเนาะปลาใหม่ๆติกนเองกจะตือไก่เอาได้เอาปลาใหญ่

หนึง <ulations> ่งเส้าหาโตแต่าเวลาเขานับเขาบ่อยหนับใส่กันเนาะปลานี่ยก็ต้งหาคิดช่องโตปลาหนึ่งเส้าหาโตปลากุ้งปลาอยังเขาบ่นับชายกันเขานับเขานับแย่แต่ว่าเขาบริหารเพราะว่าแม่้แค่ได้ปลาใบแหวกปลาแคปปิปลาบุลูเกลียวปลากุ้ปลาแบบเขาบ่อยหนับชายกันแยกหนับ แต่ก่อนเมนูข้านับชาแก,กนมันแม่นได้หลายาหลาอข้ามาบัิเีข้าาหนขาเอก้าวยากกันะพ,พ,พ,พี่น้อโอ้แซ่บเดพ่อแม่พี่น้องตีปลาหนี่งไปตามมึงคลิปเด้วพี่น้องลงไปละลิปไปซึกปลาไปเอาปลา่างไปเอาปลา ตอนติดกันไปไะเทศไทยมันคนจีนกันนะไอ้มาเบีก็คอหูเขากับพ่อแห้งไะน้อคนกันหลาย,าายกันแล้วกระโดดปลาเนบุญโตตีโตน่ากประมามีกาเขาบอกเอาแล้วปลาเขาบอกกินปลาหน่อย บานเที่ยวงานทัดนครพน,นมปรเม่ไปเนาะเคยงานทัดนครพน,นมเนาะตักปลาในมวลวันนี้ไปซองเถียวพี่เนอะเทียวสาวแดงหาหาหกสิบเทียวแรกมาหอดหาชิปกับคำก่อนประมาณได้ตัวแหร่แปดสิบเก้าสิบตัวประมาณร้อย,ยนาะประมาณร้อยไปหาซู น้ำน,นี่มาเล่นปลาเล่นดงเล่นนองปูนองปลาหาเล่นนี่นี่ก็ใช้แค่ตึกตะปานี่น่ะพออยากได้ปละแดกันปละแดกจะชิบวัดต่อไม่คู่เดียวเลย คือเข็เห็ศประแดนอนบนบตรบเทืออข้างบนอยู่นนนี่ตเทบนอื่นยนังมันมีมันเป็นปริดากัะเห็อประแดพอริารดามากประแด่กด็กนอ้อยตอนดูแซนไป็นกยังได้บอกวูอืมใชบ พอละคุณเบ็ดปลาตัวหนึ่งพ่อแม่พี่นอ้องสองเท่ากินนีเปลี่ยนชินไปใช่หรืกกอกะปอกเลยในนีป้ปลากระตกชิ้นกระตูป,าปาลา อันในเขาบอกเนะะาะข้าวบะเขาเอาเลยมีมีกาเขาบอกแม็กเขาบอก,มก,กแมกข,าาข,ขา้าวหมาจากปลาลังกงแม็กทุ่งแอลกเขาเนาะปลาลังกงเป็นแบบน,นั้นแมงโก้มันมันกินง่ายมันบ่มีก้างง่ายเลย ปากกวางกินอยู่บ้านเราของปากกวางเนาะรับแด้พแม่พีเนาะพอละน้ำเย็นนี่วะน้ำบ่ฮโภค่มีเลยร้านทาีน่มืเจาหนอาทพี่นนอะเสียพรอมขึ้นกันกับปากกางเย่าบ่วงแบกไม้เดิน สุดตำมะตเน่โอ้มาทสร็จอะรอีงหน่วยเลยเท่หน่วยบรกพริกขอก่อยปุ๋ยเลยที่จะข่อยเป็นคนใจได้เดียวปุ๋ยก,กับพริกกับเพชรเพชรอีกจะตัวเดียวมันก็พอแห้งนะใจแน่นอนตแต่มะเต๊นก็แซ่บพ่อแม่พี่นอ้อนงนี่แต่เน่แซ่บ ซื้อเงอปลากรเบิด <c oughs> หาดอ,อาดอัดใดอก็โตพอแล้วกลุ่มไข่เอ็นจ์ก่อกกนอซื้อไข่ยเยินไนม่ยิมนยมาบาอื่นนะมุกขีปลาค่ะมุกเค้น่ายปลาปิดการนั่นเอยปลากรแยกได้ตัวหน่อยก็ใช้ทุงนึ่งต่างหาปลาตัวใหญ่ก็ใช้ทุงหนึ่งต่า,าตง,าง,งาเพื่อว่าบางก็จะอเอาตัวหน่อยมาเห็ดประดก,กะ โอเคแล้วพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อเพื่อบริกาดคลิปนะคลิปต่อไปคลิปใหม่ต่อไป,อไป,อไปขอส่งให้มาให้ดับให้ด้วยพี่น้องนอนดับพันดีทุกคู่ทุกคนอ่าดูดูรถดานพีพีนัองดอกมูคูทั้งหลายสบายดีอ,อ่าเขาเป้นคนเมื่อพี่น้องเนย